โอ้ my girl สวัสดีค่ะ
ไมเกอร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาซื้อของตักบาตรค่ะ
อ่าทำภารกิจแทนคุณแม่
ใช่ นี่
ไปมาสองคนนะคะ
ไปเรา
อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ธนพิริยะนะคะ ที่ศรีไซมูลเชียงรายนะคะ ที่ที่เตยเคยบอกนะคะ
อ๋อ
ไปกัน
เอ้ย
โอ้
โอ้
อ่าอ่าอ่า
โอ้โอ้โอ้
ไปเลยมีอะไรบ้างคะพี่เตย
หลายอย่างนะคะ มีน้ำมาม่านมน้ำตาลพวกขนมเนี่ยค่ะ
เราจะสั่ง
นม
เลย
ไปเลย เธอถือตะกร้าเธอต้องนำไป
โอ้โห
เธอลากเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านม เอาเป็นนมเปรี้ยวนะคะ
นมเปรี้ยว ใครชอบกินนมเปรี้ยว
หนู เอาอยากอารส
อ่านี่
หยิบเลยค่ะ
อย่างละรสเลยนะคะ ตักบาตรเป็งพุดใช่
ตักบาตรเลยนะคะ
เป็งพุด
ฮะ
ใช่หรือเปล่าอะไรนะ
อะไรนะ
เป็งพุด
เป็นพุทธ
ที่สามรส
เขียวจ้ะเขียวอีกจ้ะ อ่า คุณก็เอามาดีๆสินะ นี่
โอเคยังคะ
โอเคแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำมาม่าน้ำตาลแล้วก็ขนม
อ่าไปได้ไหมตรงนู้น
ได้ มีมีแต่คนเนี้ยขัดขวาง
ขนมเหรอ
เอลเซ่เอลซ่า
เอ้ยเอลซี่เอ้ยเอลซ่าใช่ไหม
เนี่ยค่ะ เราเอาเป็นรสนี้ คนเราชอบกินรสนี้
อืม
อย่างละรสเลย
เอ้ย
อ่ะเอารสนมก็ได้ แค่นี้พอ
โอเค
อ่ะ ต่อไปเป็นน้ำ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
นี่น้ำอยู่ตรงนี้
น้ำน้ำน้ำ
เลยน้ำเป็น
ไวจริงๆ
โอเค
โอ้ หมูสับหมู หมูสับต้มยำ
เอาไว้ไหนดี
ไหวไหม วางเลย
นี่จ้ะ
นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ
ว้าว
น้ำกี่แพ็คคะ
กี่แพ็ค
สองแพ็คค่ะ
อืม
ตอนนี้เหลือน้ำตาล
เหลือน้ำตาล โอเค ไปเลยข้างหลังพี่ไปเลย
เพราะเรามีข้าวสารแล้ว
อะไรนะคะ
เพราะเรามีข้าวสารแล้ว
เอาวุ้นเส้นไหมคะไม่เอาใช่ไหม
เอาวุ้นเส้นไหมคะ
เอานี่เหรอ
ไม่เอา
ไม่ขวด
อุ้ยไอ้มันคืออะไรอ่ะ
โอเค นั่นเป็นน้ำเชื่อมค่ะน้องบัว
น้ำเชื่อมหนูก็ว่า
เดี๋ยวพระก็เป็นเบาหวานพอดีโอ้ยตายไม่ใช่
น้ำดีนะคะ
ครบยังคะพี่เตย
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ ยังก็ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ได้คิดตังค์
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะครบ
เอาขนมอีกสักเอาขนมอีกสักอย่างหนึ่งไหมไปไปดูก่อน
ไปไปไป ตักบาตรตอนเที่ยงคื
วันนี้ใช่ไหมคะ
น ที่ไหนนะ
ที่หอนาฬิกา
ไม่เคยเห็น
หอนาฬิกาจังหวัดเชียงใหม่
ใครได้ไปบ้างนะคะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะ
ก็คอมเมนต์มา
ไปเจอน้องบัวพี่ใบเตยที่นั่นนะคะ
หา นี่ อะไรนะ
อันนี้ไหมอ่ะ
ไปเจอพี่ใบเตยน้องบัวที่นั่นค่ะ เราโอ้อันนี้ชอบกินมากเลย
Voice เหรอ ไปสิครับ
มันมีกี่ชิ้นล่ะคุณ
ไหนดูสิ
น่าจะร้อยชิ้นอะ
ยี่สิบสี่ซอง
ยี่สิบสี่นี่ โอเค
สิบสี่สอง
อันนั้นใช่ไหม โอเค ไปเลย
คือ
ไปไหม
โอ้ยมันนี่ อันตรายบัวถือ
ตอนนี้นะคะก็จะเหลือตะกร้านะคะเอาไปคิดตังค์ต่อนะคะ
ดูตะกร้าไม่ไหวแล้วเนี่ยรับไม่ไหว
อย่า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 มันพัง
ยกมาค่ะ
อือ ไอ้เนี้ย
<laughs>
ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ
นี่ ทำภารกิจเรียบร้อย ต่อไปคือ
ทำภารกิจต่อไปก็คือการตักบาตรนะคะ คืนนี้เที่ยงคืนนะคะ
อ่า เที่ยงคืนใช่ไหมคะน้องใบบัว
ใช่แล้วค่ะ
ตาเหมือนอยากหลับแล้วเนี่ยตาอยากหลับแล้ว
แต่แต่แต่น้องใบบัวนะคะจะหลับเลยค่ะ
<laughs> ดู
ไม่หลับดีกว่า
โอเคนะคะ
แล้วด้วยแต่ตอนเที่ยงคืนเลย
พี่เตยจะหลับกันนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต่ออีกนะคะ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนติดตาม
โอเค ก็ขอลาไปก่อนไปจัดของก่อนนะคะ
โอเค ติด
เดี๋ยวไปเจอตอนเที่ยงคืนกันเลยค่ะ
โอเค ติดตามคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เอ้ยบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ